เศษมนุษย์นะคนที่สร้างบาปสร้างกรรมมากนี่คือเศษมนุษย์เราจะไปเสกสรรปัญญาตามเรื่องของกิเลสว่าเป็นคนมั่งมีสีสุขยศธรรมแนวศักดิ์สูงเป็นที่สง่างามนี้คือไฟเผาหัวมันนั่นเองต่อจากนั้นมันก็เผาโลกทั่วดินแดนเวลานี้ออกจากกิเลสตัวเห็นจะได้เห็นจะร่ำจะรวยตะกละตะกรามนี่เองจะไปตัวไหนไปในสาระมันไม่พอขึ้นช่อกิเลสเอามาสามเดือนโลกธาตุมาให้มันคนเดียวก็ไม่พอเรื่องกิเลสไม่มีคำว่าพอนั่น ถ้าเรื่องธรรมแล้วพอเหมือนน้ำเต็มแก้วเต็มโอ่งเต็มถังเทลงไปพอเต็มแก้วแล้วเต็มเอาเทมาเท่าไหร่ก็ไม่เอา ล้นแล้วล้นแล้วล้นนี่ธรรมท่านมีพอเนาะกิเลสไม่มีคำว่าพอ เราเนี่ยพูดจริงๆนี่จวนแล้วจวนตายแล้วยิ่งเปิดออกนะธรรมพูดจริงๆนะแต่ก่อนเราไม่เปิดพูดอย่างกงๆเรื่องธรรมนี่บรรจุหัวใจเต็มเอียดครอบโลกธาตุมาได้50 ปีนี้แล้วนั่นฟังที่พี่น้องหลายเราได้ออกประกาศสอนธรรมนี่ได้เริ่มออกแล้วนะธรรมประเภทนี้พี่น้องหลายจะไม่ได้เห็นความจริงของธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงไว้พระอรหันต์ท่านทรงไว้เป็นธรรมแท้ธรรมวิเศษเลิศเลอนี่ถอดออกมาทีเดียว ออกมาสอนพี่น้องทั้งหลายเพราะจวนจะตายแล้วเวลานี้ยังไม่เหลือมีอีกกี่ปี ประกาศธรรมทั้งหลายแต่ก่อนไม่เคยพูด พอปึงขึ้นมาเท่านั้นแหละทำเลิศทำประเสริฐอัศจรรย์แล้วมองดูโลกที่จะดูไม่ได้เลยฟังสินะมันเป็นยังไงเราเคยเกิดตายกับโลกมานี่กี่กับกี่กันทำไมมันอยู่ได้คุกเข้ากันมาตลอดเวลาไม่เห็นเจตละ พอสรรพธาตุนี้ผางขึ้นมาเท่านั้นแล้วโถว่างั้นเลย